เกมเซ็นเตอร์
上ช่วยลังชาวเป็นหัวเท่าอ่ะ ไม่โหลด
วันนี้ไปเล่นดีสิตแล้ว
เจอคนไทยไหม
ไทยแลนด์มีอยู่สองคน
โอ้ก็ยังดีนะต่อหนึ่งแมตช์นะ
ที่อะไรทั้งเซิร์ฟอะ
<laughs> อันนี้มึงไปก็ไปเล่นกันเองไง
คือมันจะมีให้เลือกเลือกเวลาเราจะเล่นอะ ว่ามึงจะเล่นประเทศอะไรมีไทยแลนด์อังกฤษอะไรพวกเนี้ยญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยมันจะมีเรียงกันเลยอย่าประเทศอื่นเขามีพันกว่าทั้งนั้นอะ คือประเทศไทยมีสองคนตอนแรกกูเข้าไป แล้วเข้าไปปุ๊บมันก็น่ะกูก็เลยออกแล้วกูก็เข้าไป อังกฤษไม่รู้เรื่องเลย
คงจะรู้เรื่องอยู่หรอก
กูก็ไม่รู้จะพูดยังไง ให้มันเชื่อใจกูแต่กูเล่นแล้วกูได้ได้เป็นไอ้นี่ได้เป็น
<laughs> มนุษย์หมาป่า อยู่ในเสื้อมองไม่เห็น
ยังไม่ได้แปลงร่างเลยกูโดนยิงตายก่อน
มึงมันน่าสงสัย
กูไม่พูดไม่จาอะไรเลยกูจะพูดสื่อสารกับมันยังไง
<laughs> Want to help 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 Miss P
คนไทยไม่ค่อยเล่นกันแล้ว
หมายถึงถ้าเกิดจะไปเล่นเราก็ไปเล่นกันเองไงก็หกคนใช่ไหมเออเราก็ห้าแล้วอย่างเงี้ย
เรามีแค่ห้าคน
เอออีกคนนึงก็ให้หมาสี่แม่มึงสักคนเขามา
มึงมึงเอาง่ายๆนะมึงจะเล่นเกมอะไรอ่ะมึงมีแค่กูนี่แหละไอ้พวกมันอ่ะมึงไม่ต้องไปหวังอะไรเลย
ว้า ว <laughs> เข้ามา
อย่างมากก็ได้วันหนึ่งอ่ะถ้าชวนกันเล่นเต็มที่ก็ได้วันหนึ่งวันต่อไปก็หายไปแล้ว
มันต้องนัดกัน นัดกันจริงๆอะ ตบปากรับคำแล้วก็ห้ามเบี้ยวปากอะนะ
มันก็มาเบี้ยวได้ คืนนี้ผมไม่ว่างแล้วพี่
<laughs> กูตบกูขี่รถไปตบยาบ้าน รออีกไม่นานเกินรอ สี่วัน ต้น อีกสี่วัน รับรองถึงวันศุกร์วันใดวันหนึ่งเนี่ย
ถูกเหี้ยแต่วันนี้เป็นรหัส
อีกสี่วันไง
เรียนพุทธ
กู ทักไปถามมันแล้วไอ้ร้านนั้นน่ะ ทักไปถามในไลน์เว้ย
โทรไปรู้เรื่องว่าอีกหลายแม่งบางทีก็ส่ง
คือกูไม่สะดวกโทรไงเพราะว่ากูมีสอนไง กูจะโทรไปช่วงไหน
มันไม่จำเป็นต้องตอนกลางวันก็ได้
อ้าวตอนกลางวัน
เลิกเรียนกลับเลิกสอนกลับมามันก็โทรได้
ถ้ามันถ้ามันทัก ร้านมัน ก็คุยเรียบร้อยแล้วไง เมมบอร์ด
แล้วมันจะต้องรอส่งทำไมมันก็ไปหามาสิไปเอามาเลยขนมาเลย
ขนเฮียร้านอยู่กรุงเทพ
มึงจะทักไปหาทำไมที่กรุงเทพมึงไม่ทักหาที่ ลพบุรีนี่ล่ะ
ของกูของมันไม่มีลพบุรีอ่ะกูก็เลยไปเอาร้านที่มันมีของดีกว่าปะ ราคาถูกกว่าด้วย เออ ถูกกว่าสองสามพันน่ะ รวมๆแล้วอะ
ไม่รู้รวมไปเสร็จกูก็เยอะแล้วเนี่ย
เอ้า ล้างให้แล้วนะ คืออะไรหรอ คืออะไรอ่ะ
คอมมา
แอดมา
เออ อะไรอีกอะ
อ่า ตอนนี้จับคู่แล้วอ่ะ ขอโทษด้วยครับ อ่า ขอโทษด้วย เราก็คุยกับเพื่อนเพลินไปเลย <laughs>
กูก็รวมไปเสร็จเนี่ยเยอะแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
เราขอโทษ
คอมจอ
เราก็มัวคุยกับเพื่อนจนลืม
แล้วก็ไอ้ที่เพิ่ง เพิ่งไป เอ ไอบีมาตะกี้
เราลืมเธอเราลืมนายไปเลย
รวมไปเสร็จก็หลายหมื่นละ
อย่าโกรธนะครับ ถ้าโกรธแล้วแสดงว่าอารมณ์ไม่ค่อยดี
ถ้าโกรธก็ออกไปไม่ต้องดู
<laughs> มึงนี่ก็นะ ไอ้เหี้ย
ไงอนาคตยูทูบเบอร์กูกู
มันไรอะ เขาก็อุตส่าห์มีน้ำใจเข้ามาดูกู เฮ้ย มันมีให้แบนแล้วเหรอ ตัวใหม่อ่ะ ทำไมตัวใหม่มีให้แบนแล้วอะ
อ่ะก็แปลว่าตัวใหม่เข้าแล้วไงมันอัปเดตอยู่นิดหน่อย
แบนวาเรีย วาเรียอยู่นะ นี่ไงแบนให้ถูกยากเลยอะ
มันกลัวมันเล่นตัวนี้มันกลัววาเรีย
กลัววาเรียผัก ผักสายไล่ส่ง
มันก็ใบ้มันสิ สมหน้าแม่งโดนแบนนะ
<laughs>
อ่ะอยากเล่นอะไรเลือกเลย ทำไมน้องบินไม่ตอบ ไม่สบายนอนไปแล้วมั้ง
เลือกซีเด้
เล่นไปอีก นิดหน่อย เล่นเป็น survival คืออย่างนะตอนแรกกูเล่นอ่ะกูก็เข้าใจว่าระบบมันเหมือนโมบายเออที่แบบมาเล่นเล่นไปแล้วเราจะได้เลเวลเราเองอะ เล่นเท่าไหร่เลเวลก็ไม่ขึ้นเฮียแล้ววะเนี่ย